แค่ต้นปี
ถึง
ปีเดียวแหละ ว้าวปีบริษัท 33 5เหมือนปีที่แล้วเหรอพี่ ปีที่แล้วผม
ปีรอบที่แล้วผมก็เล่นมาตั้งแต่
พี่โสนี่35เข้าไปใช่ไหม
39ครับ
พี่ลงทีมแหละ
ผมเล่นโจเวนเจอร์
เลยพี่เช็คเลย
เกมท้ายค่อยจับมาเองเกม
เองมีตัวชนะสองคนของพี่ได้ก่อน อยู่มาเลย ชิว
สู้กัน เกี่ยมอยู่
เอา เป็นทีมใหม่พี่ถอดเสื้อกับพี่ต้น เนี่ยอยู่กับเขาแล้ว พี่ต้น เปลี่ยนตัว ลง
ไม่ให้
0-0
มึงมีตัวชนะสองคนนะเดี๋ยวมีลีลา
ไม่ให้ บายเดียวผม
อุ้ย
เลยพี่
ผม พี่โซนไหนก็ได้โซนแมว จัด เอา
แรงว่ะ
นี่กดหมดอะกวะ
เฮ้ย
โอ้ไม่ถึง
เดียวแล้วหมดแล้วค่าแล้ว
โอ้รู้แล้วทำไมพี่โก้ยอมเปลี่ยนอ่ะ
ผมหมดพลังแล้ว
มันอยู่กับผมมันติดผมบอกแล้วอยู่กับผมมันติดดีบัฟทุกตัว
เหี้ย
มันอยู่กับพี่มันเนี่ยบัฟทุกคนอ่ะ อยู่กับผมแม่งบัฟหายหมดอ่ะ
ตั้งใจ
เข้ามาเข้ามา
โอ้โหขอโทษพี่
สวยครับสวยครับ
ตกวะเอ้าพี่นัท
นั่นผมบอกแล้วพี่มันติดบัฟทุกตัวเลย
เล่นเลยเล่นเลยพี่นัท จานหมุน
เนี่ยพี่เห็นไหมพอมันอยู่กับผมมันเป็นอย่างงี้ทุกคนเลยพี่
โอ้ย
ทุกคนอ่ะ
เย็นใจเย็นพี่
คำรามไม่ขายแล้วตรี
เกลียดอะไรโรตีวะ
เทปละ
อยู่5 คนอ่ะต้องเลย
แน่นปัก ไปพี่ เดี๋ยวผมเก็บกันเอง ยิงแบงเลยถอนหมอง ผม หกตัวอยู่ข้างใน ไปจุกจัด
นี่เรามีสมองไหมมี
โอ้เท่าไหร่วะเนี่ย
น้องกู
เท่าไหร่3 เท่า 4 3
มึงเองจะกูใช่ไหม
โอ้โห
มึงพี่หรอ
4 3 ก
ไม่
เรามีบัฟไปเฮีย
ต้องบวกแล้วอย่างเงี้ย
ทีมเรามีดีบัฟเว้ย
ใจดีใจดี
โอ้โหกาแตก
5-3
เฮ้ยเกินหมดแรงแล้วหมดตั้งแต่ย่อละ ลุกไม่ไหวละ
5 วิ
บอกแล้วหมดตั้งแต่ย่อละ
เยี่ยว
เดี๋ยวเลย
เอาไอ้เปาหมด ไม่พูดเลยไอ้เด็กเหี้ย
เป้า อะไรวะ
หมดไม่บอกกันเลย
5-3 ไม่ตรงล้อ
ยัง
ยัง
โอ้ อันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่
โอ๊ย มัวแต่เล่นนะ จะจับกำลังเลยมองพี่ต้นเหรอ
5-3 5-3
เข้าตรงนี้
5-3 5-3
พี่มุดไปได้ไงวะ
เอาปักแล้ว
เย้เย้เย้
ไอ้เป้า
6-3 6-3
พวกมึงไม่ติด debuff จริงๆไอ้เหี้ย
ตาย หยอดง่ายๆไม่ลง
6-3
มึงติด debuff มันเหรอวะ
เกิน
มึงให้ใคร
ให้พี่แหละโอ้
ยากไหมต้นยากไหม
ยืนยิ้มไหวของมึงอยู่นะ
สวัสดีวัยรุ่น
งงเลยไอ้เปาเริ่มหมดแรงแล้วดิ
6-3
ไม่งั้น
6-3 6-3 6-3
เบาเลย
7-3
ตัวว่างพี่
ติด debuff จริงเหรอวะ
ยูโร
ไม่ถึง
ซ้ายวนซ้าย
3ถูกนะ
เอ๊ะ
แข็งแรงว่ะ
เออแรงว่ะ
ไอ้น้ำได้ใช้เพิ่มแล้ว
นัดไม่วิ่งอ่ะ
ไม่โดนลาก
ไปสิ
โดนนะโดนนะ
น่า จะ reverse แต่กูก็ลังเลอะไรวะ
โอเค
โอ้ย reverse ไอ้เหี้ย
เอาเปา
9-4 9-4 มาเป็น
เดี๋ยวรอซื้อดิ
ไม่ลง
โอ้พี่เดียว
9-4
เรียบร้อยแล้วติด debuff ไปแล้ว
หมดจริงนะกูเชื่อ
9-4โอ้โหเฮีย
ติดปากแก
94
อากาศ
ปะ
ไอ้เหี้ยเห็นโดนจริงกูนึกเคดีเจ็ดแม่
95 95 95 95
ยิง
โอ้เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวไม่ลง
ไอ้เชี่ย ว้า
เอกสารเป่าอ่ะ
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
เสียวไอ้เป่า 95 95
ไอ้เชี่ย
15
ยิงไปเลย
อยาก
โอ้16 16
เอาบอลจัด
16
วิชา
16
โอ้ย ถึงว่ะ
ไปเลยไปเลย
วางจะมันที่ต่อย
ไอ้เชี่ย
ใจที่สวย
วิชา
แอะเจ้าโง่แอะมึงไม่ต้องคุกวะ
มันอยู่มือซ้ายมันคุมไม่อยู่
เฮ้ยบอกแล้ว มันไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ตะคุบได้อะฮะ
มือซ้ายมันคุมไม่อยู่
โอ้ งั้นได้เขาเรียกอะไรอะสกิล อาตีงี้มึงไม่ได้อะไรมึง
17 17
โอ้โหเลยเว้ย โอ้เปล่า เต็ม
เฮ้ย ดูจะหน้าไม่ละ
เฮ้ย
เกินอ้วนเก
เกินไปิ
น
เดี๋ยวเลยแข็งแรงจัด
โอ้โดนหลอก โคตรแน่นอ่ะ
เออไหนนั่นเขาไม่ได้แล้วพี่
ไม่ถึง เราจริงกว่าเยอะ
มึงเป็นอะไร
เราจะพังไอ้เหี้ยตับตับ โอ้ ดีจัด เอาเร็วเลยเลย โอ้ยไม่ดีอะไร 6 โมง
6 โมงกว่า
จอด
ไม่ไป 13 แต้ม
เฮ้ยผมพอแล้ว สวยจัด
โอ้ยเหี้ย 4 แต้ม
แอเรียล
4 แต้ม
แอเรียล กูไม่ได้ยาบอล
ส่งเบาๆคุย
4 แต้ม
นี่ โอ้ย
โอ้โห รู้ว่าโดนหยับจัด
แอเรียล แอเรียลเชื่อไม่โดนครับ
โอ้ย
ไอ้เปาโลสไลโย
ช่วยอยู่นี่อะไร เป่าคนจัด โอ้ ไปสู้วะ
4 9
ต้องสู้แล้ว อย่าไปหยอง นี่ดูดิ
5 8
ง่ายไหม เออ ไม่เป็นไร เกิดจริงมันไม่ฮึบแล้ว
5 8
พูดมองเห็น
6 8ช่วยอยู่
สัญชาตญาณล้วนๆพี่เราไป
มันไม่เอาแล้วเปามันไม่เอาแล้ว
นี่มันขึ้นพี่มันขึ้นพี่เออมันเก่งจริงกันแหละ
6 9
ไอ้เหี้ย โอ้เปา นู่นนู่นนู่น
7 9
มันไม่เห็นหรอกอย่าส่งหน้าอย่าส่งหน้ามืดแล้ว
7 9
โอ้
มึงหาจะเกมเลยคุย
7 9
แต่นะพี่ผมเที่ยวได้ โอ้โห
7 9
เอามือ
โดน
เฮ้ยว่า โอ
แอเรีย้ล
เฮ้ยโอ้โห
โอ้แอเรียล
โอ้
8 9
เอาหมดแล้วพี่
มึงยิงโชว์เขาดิเขาบอกมึงหมดมึงยิงโชว์
เยี่ยม
แอเรียล
นี่เบี้ยว
8 9
โอ้โห
ถ้าไม่ลงนะไอ้เหี้ย
8 10
ยังเลื้อย
มันถึงไง
ยังเลื้อยไปได้อีก
เอ็มไอ้เป้า
ยิงก่อนเหรอ ยิงเขาเอาก่อน
9 10
เด้งจัด
หัวแข็ง
ไอ้เปล่า
ไปยื่นนะครับสติลที่หาย
เหี้ย มึงไม่ใช่ด่าเขาด้วยเหรอไอ้คุย กูโดนตบกูเมื่อกี้ไอ้คุย
20 10
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่อย่างนั้นผมโดนตกไง
โอ้โห
ว้าว
เสียงอะไรวะ
20 10
ปั๊บ
ไม่ดูด้วยนัดมาแม่งเงียบๆ
ได้ยินเสียงไหม
ไม่เหลือ
ผมแอร์ไม่ไหววะ
เป็นทีมแล้วอ่ะ
ทีมอ่อน
อ้าว
ไอ้กูกลับมาอยู่ทีมเดิมดีกว่าวะ โอ้โหมึงแม่ง ได้น็อตไปไม่น็อตกากเนาะ รู้อยู่เนี่ย
โอเคนัดมาทีมพี่ดิ
หรือว่า เออมากำไปกันไหนเอาไง
เสียเปามาทีมพี่
ถ้าต่อไป
โอ้ยแล้วเอาใหม่มะ
มาปะมา
เปาโอ้น้อยออกก่อน
มันขี้เกียจไงมันปักฐานแม่งก็น่ากลัว ตัวแม่งโกงจัด
อายุ14นะพี่
มาแล้ว บอลออก ออกไปหนึ่ง
บอก ไม่ได้
เฮ้ยเมื่อกี้กลับมาไหม มึงกลับมาไหม
มึงกลับมาใหม่
นั่นเดิน เราเอา
เอาใหม่พี่
คน โอเค
พี่
โหดไปเนาะ
มันเป็นตามมันเป็นอย่างที่เขาพูดไว้เลยว่ะ
พี่อยากได้ใช่ไหม
อะไรวะ
ไอ้เปาอยู่ทีมเขา
อ๋ออยู่นะ
ใครบ้างอ่ะ
มีผมกับพี่น็อต
โอ้โหเว้ย
เหี้ย จบแล้วกูโดนมีออกยิง3แต้มรัวๆด้วย